สมุนไพรข้างทางอีกแล้วค่ะ คุณป้าพามาชมสมุนไพรข้างทางอีกแล้วนะ มาชมกันเลยค่ะ
วันนี้ป้าได้ พามาชมสมุนไพรที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยก็ได้ค่ะ ย่านางแดงค่ะ ย่านางแดงนะคะ ไม่ใช่ย่านางที่ว่าเราเอาไปใส่แกงหน่อไม้นะคะ ย่านางอันนั้นเขาจะไม่ออกดอกแบบนี้นะคะ อย่าไม่ออกดอกแดงๆ สรรพคุณทางยาเขาเยอะมากค่ะ ยิ่งอายุเยอะเขาเยอะก็ยิ่งจะมีสรรพคุณเยอะค่ะ อาจใช้แกงก็ได้นะคะ ใบแต่ว่ารสชาติมันจะมันจะจืดหน่อยค่ะ ลักษณะเด่นของเขาที่จะเอานำมาใช้เป็นยาก็คือ ยอดอ่อนกับดอกค่ะ ดอกสีแดงนี้สรรพคุณทางยาค่อนข้างสูงมากค่ะ คนสมัยก่อน เอานำมากินเป็นผักค่ะ แล้วก็เอามามีสรรพคุณทางยาคือแก้ปวดค่ะ ทำงานหนักมาก็ เอามาทานแก้ปวดค่ะ ไม่ว่าจะปวดตามข้อหรือปวดตามกระดูกค่ะ จะนิยมใช้ในการทำงานหนักแล้ว แล้วก็จะนิยมใช้ในวัยผู้สูงอายุค่ะ ที่ผมหงอก ผู้สูงอายุที่ผมไว้ผมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ จะใช้ต้นก็ได้ ใช้ใบก็ได้ ใช้ดอกก็ได้ แค่กินปกติ จิ้มน้ำพริก เอ่อ ก็ผมก็จะหงอกช้าค่ะ แต่ถ้าหงอกไปแล้วก็คือเอามาต้มก็จะเห็นผลเร็วค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเอามาตากแห้ง บดเป็นผง แล้วก็ปั้นเป็นลูกกลอนผสมน้ำผึ้ง แล้วก็เอามา ต้องหมักน้ำผึ้งไว้ก่อน สามเดือนค่ะ รับประทานเช้าเที่ยงเย็น สามมื้อค่ะ ถ้าใครใจร้อนก็กินครั้งละสามเม็ดเลยก็ได้ค่ะ เช้าเที่ยงเย็นวันละสามมื้อ ค่ะ หลังอาหารค่ะ ก็จะทำให้ผมค่อยๆสีเข้มขึ้นหรือกลับมาดำเหมือนเดิมได้ค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ย่านางแดงใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่เป็นอันตรายค่ะ สมัยก่อนที่ป้า Yuphin อยู่ไฟเนาะก็ เอ่อ พ่อแม่ก็เอาย่านางแดงนี่แหละไปใส่หม้อต้มที่ว่าเราอยู่ไฟเนาะ อ่า เป็นยาบำรุงเลือดขับเลือดได้ด้วยค่ะ ยาตัวนี้ถ้าเป็นคนชอบเอาไปดองเหล้า กินก็จะทำให้หน้าแดงนะคะ แก้มก็จะแดงเหมือนตำลุงศึกสุกเลยค่ะ ในคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือด หรือคนที่เป็นโรคหัวใจก็รับประทานย่านางแดงได้นะคะ ทานแล้วก็อย่าตกใจเพราะอาจจะทำให้ผิวแดง ตัวแดงหน้าแดง แต่สักพักก็จะหายไปค่ะ เห็นเป็นดอกแดงๆอย่างนี้ เก็บจิ้มน้ำพริกได้เลยค่ะ ป้า Yuphin เห็นแดงๆข้างทาง ป้า Yuphin อยากได้มาปลูกที่บ้านจัง แต่ว่า เอ่อ มันต้องขุดมาเนาะ มันไม่ตายค่ะ อันนี้เห็นตลอดทุกปีมันจะออกดอกทุกปีค่ะ ป้าก็ไปสอหาข้อมูลมาหลายๆแหล่งเนาะ อันนี้ก็ได้มาจากสมุนไพรภูเบศรค่ะ มีสรรพคุณจริงตั้งแต่โบราณเราก็ใช้อยู่ค่ะ ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้า Yuphin ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ